ขอเสียงปรบมือให้สาขา วิชาฟิสิกส์ด้วยครับ
เรียนคณะกรรมการและผู้รับฟังสัมมนาทุกท่าน วันนี้พวกเราตัวแทนสาขาฟิสิกส์จะมาสัมมนาในหัวข้อการออกแบบการจัดเรียนรู้และนวัตและนวัตกรรมเพื่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีความสุข โดยมีสมาชิกดังนี้ครับ หนึ่ง นางสาวสารินีผิวดี สอง นางสาววราพรวิชัยยง สาม นายทิติพงศ์สายสร้อย สี่ นายอาทิตยพลอ่อนน้อม และก็ผมนายเดซี่ประสงค์ จากการที่พวกเราได้ฝึกประสบบัติงานวิชาชีพระหว่างเรียนสองระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นระยะเวลา สอง สัปดาห์ที่พวกเราได้ปฏิบัติในหน้าที่ผู้ช่วยครู พวกเรานักศึกษาสาขาฟิสิกส์ได้ไปโรงเรียนต่างๆ โดยจะมีโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ ห้า โรงเรียน โรงเรียนขนาดใหญ่ สอง โรงเรียน และโรงเรียนขนาดกลาง สาม โรงเรียนครับ สิ่งที่พวกเราได้ค้นพบจากการไปฝึกวิชาชีพมีอะไรบ้างครับ
ค่ะในด้านเชิงบวกนะคะคือนักเรียนให้ความร่วมมือในการสอนเป็นอย่างดี เชื่อฟังคุณครูผู้สอน สภาพในบริเวณโรงเรียนร่มรื่นห้องมีความสะอาดค่ะ บุคลากรในโรงเรียนให้คำแนะนำเป็นอย่างดี ส่วนในด้านเชิงลบนะคะ คือนักเรียนไม่เข้าใจเนื้อหาวิชาเช่น เรื่องการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์เราจึงสามารถอธิบายได้โดยการใช้การทดลองและนวัตกรรม เพื่อให้นักเรียนสามารถเห็นภาพและวิธีการอย่างละเอียดค่ะ
ครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่พวกเราได้พบเจอในระหว่างฝึกปฏิบัติการครับ เป็นการนำนวัตกรรมมาเพื่อแก้ปัญหาให้นักเรียนได้เข้าใจมากขึ้นนะครับสำหรับการออกแบบการจัดการเรียนรู้อย่างมีความสุข เป็นกระบวนการที่โรงเรียนสร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ให้ที่มีสนุกสนาน มีความหมายและเป็นประโยชน์ต่อนักเรียน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อนๆแต่ละคนมีการเรียนรู้อย่างไรบ้างครับ
มีกิจวัตรประจำวันนะครับ จะทำเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนักเรียนให้มีระเบียบวินัยและมีความรับผิดชอบมากขึ้น ไว้ก็กิจกรรมก่อนเข้าเรียนที่ได้ไปมีส่วนร่วมนะครับ จะมีไปยืนรอรับนักเรียนหน้าโรงเรียน เป็นการดูแลความรับผิดชอบเรียบร้อยของนักเรียนในแต่ละวัน และดูแลบริเวณความเรียบร้อยในโรงเรียน ถือเป็นอีกหน้าที่หนึ่งในการที่ คุณครูทุกคนต้องรับผิดชอบนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการเข้าแถวเคารพธงชาติ เป็นการประชาสัมพันธ์ เช็คชื่อ และความเป็นระเบียบเรียบร้อย และฝึกความอดทนให้กับนักเรียนนะครับ ส่วนกิจกรรมในช่วงเวลาเรียน สิ่งที่ได้ไปมีส่วนร่วมก็จะมีไปช่วยครูพี่เลี้ยงดูแลนักเรียน ช่วยแจกใบงาน ช่วยสอนนักเรียน กิจกรรมที่ผมกล่าวมานั้นเป็นการแบ่งเบาภาระหน้าที่ให้กับครูพี่เลี้ยงครับ และเป็นส่วนช่วยในการฝึกความเป็นครูในอนาคตครับ
ครับ บรรยากาศในชั้นเรียน บรรยากาศในชั้นเรียนมีผลต่อการเรียนของนักเรียน ในชั้นเรียนจะต้องสว่างสดใส สะอาด โต๊ะเก้าอี้ต้องจัดเรียงเป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่ชิดกันเกินไป มิฉะนั้นจะทำให้นักเรียนเกิดอาการอึดอัดได้นะครับ แล้ว สื่อการเรียนการสอนของชั้นเรียนจะต้องสามารถใช้ในการประกอบการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนมีความเข้าใจในวิชาเรียนมากยิ่งขึ้นครับ ต่อมา กิจกรรมนอกชั้นเรียน เป็นกิจกรรมที่คุณครูใช้ในการพัฒนาและเพิ่มประสบการณ์ของนักเรียน เช่น ทักษะการทำงานเป็นทีม ทักษะการแก้ปัญหา ทักษะการสื่อสาร ทักษะการคิดวิเคราะห์ ทักษะการคิดสร้างสรรค์ และทักษะการนำเสนอ จากที่ผมได้พบมานะครับ คุณครูจะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มกัน และให้นักเรียนออกสำรวจข้อมูลที่มีความเกี่ยวข้องกับโรงเรียนหรือเกี่ยวกับวิชานั้นๆ และให้นักเรียนนำเสนอหน้าชั้นเรียน เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะครับ
ค่ะ ต่อไปจะเป็นในส่วนกิจกรรมภายในโรงเรียนนะคะ ช่วยจัดกระดาษข้อสอบในส่วนนี้จะเป็นจัดการจัดกระดาษและดูกระดาษคำตอบของนักเรียน ว่าส่งครบหรือไม่และใส่ซองส่งคุณครูรายวิชาที่สอบ การช่วยงานพัสดุได้รับมอบหมายให้ช่วยแกะซองพัสดุและใส่เอกสารในซองเพื่อนำส่งต่อให้คุณครูพี่เลี้ยงเพื่อดำเนินการ เพื่อดำเนินการส่งต่อไปค่ะ การประชุม พี แอล ซี เป็นการประชุมร่วมกับของคุณครูผู้อำนวยการโรงเรียนและนักศึกษาได้เข้าร่วม มีการวางแผนการจัดงานต่างๆ ปัญหาที่พบและวิธีการแก้ปัญหาต่างๆ ร่วมกันค่ะ กิจกรรมวันภาษาไทย ทางโรงเรียนได้จัดขึ้นเพื่อให้นักเรียนได้รู้ประวัติความเป็นมาของวันภาษาไทย และเพื่อกระตุ้นให้นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญและเห็นคุณค่าของภาษาไทย และร่วมใจกันใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องตามหลักการ และเป็นเอกลักษณ์อยู่กับ อยู่กับเราตลอดไปค่ะ ต่อไปเป็นกิจกรรมนอกโรงเรียนนะคะ ทางโรงเรียนของเราได้เข้าร่วมขบวนแห่เทียนพรรษาและการเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดของจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งเป็นงานสำคัญอย่างหนึ่งที่ทางโรงเรียนได้มีโอกาสเข้าร่วม การเดินขบวนในครั้งนี้ทำให้ทั้งโรงเรียนและชุมชนได้มีโอกาสการใกล้ชิดทำให้เกิดการทำงานร่วมกันในชุมชนอย่างสามัคคี อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข นอกจากนี้โรงเรียนยังมีการคัดแยกขยะภายในโรงเรียนและนอกโรงเรียนทำให้โรงเรียนสะอาดน่าอยู่และชุมชนรอบข้างโรงเรียนน่าอยู่มากขึ้นค่ะ
ครับการจัดเรียนรู้แบบต่างๆ เพื่อสร้างบรรยากาศให้นักเรียนได้เกิดการเรียนรู้ และทำให้นักเรียนได้ผ่อนคลายจากการเรียนรู้ครับ นวัตกรรมเพื่อการจัดการเรียนรู้ เป็นกิจกรรมที่เน้นให้นักเรียนลงมือทำด้วยความสนุก โดยสอดแทรกความรู้เข้าไปในทุกกระบวนการทุกกิจกรรม นวัตกรรมที่เรายกมาคืออะไรครับ
การยิงปืนใหญ่แบบ projectile ค่ะ
มีเป้าหมายในการทำอย่างไรบ้างครับ
เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเข้าใจเนื้อหาเรื่อง projectile โดยการจัดนวัตกรรมในการทดลอง เพื่อให้นักเรียนเห็นภาพและวิธีการอย่างชัดเจนค่ะ
มีขั้นตอนในการทำอย่างไรบ้างครับ
หนึ่ง ปรึกษาครูพี่เลี้ยงในการทำนวัตกรรม สอง ร่วมมือกับครูพี่เลี้ยงในการออกแบบนวัตกรรม และแก้ไขปัญหาที่พบเจอค่ะ สาม สร้างความเข้าใจกับนักเรียนโดยการนำนวัตกรรมที่ออกแบบร่วมกับครูพี่เลี้ยง มาทดลองเพื่อให้นักเรียนเข้าใจและเห็นภาพ อย่างชัดเจนค่ะ
มีปัญหาในการทำนวัตกรรมหรือไม่ครับ และมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไร
มีปัญหาค่ะ ปัญหาที่พบเจอนะคะ เด็กแต่ละคนมีความรู้ความสามารถไม่เท่ากัน บางคนเรียนรู้ได้ช้า บางคนเรียนรู้ได้ไว วิธีการแก้แก้ไขปัญหานะคะ ครูต้องเข้าใจว่า เด็กแต่ละคนมีความรู้ความสามารถแบบใด โดยให้เด็กแต่ละคนแบ่งกลุ่มกันทำงาน ให้เด็กที่เรียนรู้ได้ไวกับเด็กเรียนรู้ได้ช้าทำงานร่วมกัน เพราะจะได้ช่วยเหลือกันในการทำกิจกรรม ค่ะ
การทำนวัตกรรมในครั้งนี้ประสบผลสำเร็จหรือไม่ครับ
ประสบ ผลสำเร็จค่ะ เห็นได้จากนักเรียนได้เข้าใจการเรียนรู้ และสามารถทดลองได้ค่ะ
ครับนอกเหนือจากนวัตกรรมที่พวกเราได้พูดมา พวกเรามีนวัตกรรมต่างๆ นวัตกรรมต่างๆ เช่น แบบจำลองดาวเคราะห์ในระบบสุริยะ คลื่นนิ่งในเส้นเชือก คลื่นในชีวิตประจำวัน บิงโกตัวแปรฟิสิกส์ บอร์ดเกมเศรษฐีคลื่นกล เค ดับเบิลยู ดี แอล Board
แบบจำลองในระบบสุริยะนะครับ แบบจำลองช่วยให้เราเข้าใจระยะขนาด ขนาดใหญ่ของในระบบสุริยะโดยการย่อส่วนจะทำให้เห็นระยะห่างระหว่างดาวเคราะห์ได้ง่ายขึ้น ช่วยให้เห็นตำแหน่งและการจัดเรียงของดาวเคราะห์ในระบบสุริยะ เช่น ตำแหน่งของดาวเคราะห์ที่ใกล้และไกลจากดวงอาทิตย์ ช่วยให้นักเรียนสามารถเห็นและ สัมผัส ข้อมูลที่เรียนรู้ได้จริง ทำให้การเรียนรู้เป็นเรื่องที่น่าสนใจและเข้าใจง่าย สอง คลื่นนิ่งในเส้นเชือก ในนวัตกรรมนี้เป็นการศึกษาเรื่องคลื่นนิ่ง ในการ ช่วยทำความเข้าใจคุณสมบัติของคลื่น เช่น ความถี่ ความยาวคลื่น และความเร็วของคลื่น คลื่นในชีวิตประจำวัน โดยนวัตกรรมนี้ออกแบบเพื่อช่วยให้นักเรียนเข้าใจเรื่องคลื่นและทบทวนเรื่องคลื่นของนักเรียนครับ
ค่ะ ต่อไปจะเป็นบิงโกตัวแปรทางฟิสิกส์ ช่วยให้นักเรียนเข้าใจสัญลักษณ์ทางฟิสิกส์และสามารถบอกได้ว่าตัวแปรนี้คืออะไร นวัตกรรมบอร์ดเกมเศรษฐีคลื่นกล ช่วยให้นักเรียนได้ทบทวน ทบทวนเนื้อหาคลื่นกล ช่วยให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ เรื่องคลื่นกลมากขึ้น และนักเรียนได้รับความรู้และความสนุกสนานจากการเล่นเกม เค ดับเบิลยู แอล Board เป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์อย่างมากในการสนับสนุนการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ และช่วยให้นักเรียนพัฒนาทักษะการเรียนรู้ด้วยตนเองอย่างเป็นระบบ เช่น นักเรียนสามารถใช้ เค ดับเบิลยู ดี Board ในการทำงานกลุ่ม เพื่อแบ่งปันและรวบรวมความรู้ รวมถึงการวางแผนและประเมินผลการทำงานของกลุ่มค่ะ
นวัตกรรมที่กล่าวมานี้ทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้อย่างสนุกสนาน และสามารถปรับการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับตัวเองได้ อีกทั้งยังช่วยให้นักเรียนพัฒนาทักษะที่จำเป็น เช่น การคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา และการเป็นทำงานเป็นทีม พวกเราตัวแทนจากสาขาฟิสิกส์ขอจบการสัมมนาเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ